ไปที่เรื่องของนักศึกษาสาวจีนครับกินยาลดความอ้วนแล้วเสียชีวิต เรื่องนี้เกิดขึ้นในไทยนะครับไม่ใช่ในจีน พันตำรวจเอกชูตระกูลยศมาดี ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อรับแจ้งเหตุว่าพบผู้เสียชีวิตในห้องเลขที่ 835 ชั้น 8 อาคารเหมวงศ์อพาร์ตเมนต์นะครับเลขที่ 3333 ซอยถนนเลียบทางรถไฟสายเก่าแขวงพระโขนงเขตคลองเตยที่เกิดเหตุก็พบศพนางสาวหวงจิ้นหยานอายุ 23 ปีครับสัญชาติจีนนักศึกษาปริญญาโทปี 2 มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งครับ ข้าวของในห้องกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบแต่ไม่มีทรัพย์สินสูญหายนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะมาจากใช้ยาลดน้ำหนักเกินขนาดโดยจะนำศพส่งชันสูตรสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดซึ่งนำเสนอเรื่องนี้ก็คงจะต่อเนื่องกับข่าวต่อไปเลยครับความคิดเห็นของ ผู้ช่วยอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนายแพทย์ภัทรพลจึงสมเจตไพศาลในเรื่องของการเลือกคลินิกในการเสริมความงามในการเสริมสวยมันดีอยู่หรือไม่อย่างไรแล้วก็มีวิธีการ ในการสังเกตอย่างไรตลอดจนเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์ที่จะแจ้งเตือนเมื่อพบสถานพยาบาลหรือสถานเสริมความงามเถื่อนครับ
สังคม ไทยปัจจุบันเนี่ยคำนึงถึงเรื่องของความสวยงามนะฮะแล้วก็ เนื่องจากสื่อต่างๆในโซเชียลมีเดียเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นในจุดนี้นะครับมันก็ทำให้ประชาชนเนี่ยอยากอาจจะหลงผิดแล้วก็ทำให้คิดว่า สามารถที่จะเข้าไป ดำเนินการได้เลยนะครับโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เนื่องอาจจะเป็นด้วยเรื่องของราคาในส่วนของคลินิกเถื่อนต่างๆเหล่านี้ที่อาจจะตั้งไว้ถูกเพราะมันถูกอยู่แล้วถูกกว่าคลินิกที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับแต่ไอ้ความถูกของเขาเนี่ยก็เพราะว่าต้นทุนเขาต่ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรจะเสี่ยงแล้วก็ รายได้ของเขานั้นคุ้มมากครับคือส่วนใหญ่ที่เป็นคลินิกเถื่อนนะก็คือพวกหมอเถื่อนคนเหล่านี้ก็เขาจะเป็นเจ้าของกันอยู่แล้ว นะครับซึ่งก็ไม่มีความรู้ความเข้าใจแหละนะครับก็เปิดขึ้นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเปิดตามคอนโดตามอพาร์ตเมนต์ตามอะไรต่างๆหรือว่านัดรวมกลุ่มกันแล้วก็ไปให้บริการในลักษณะนี้นะครับ คนกลุ่มเหล่านี้เท่าที่เราตรวจสอบดูก็คือเขาก็มีลักษณะของการไปอบรมมีการเข้าไปอบรมซึ่งเข้าใจว่าคงเป็นกระบวนการนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการ supply ไอ้พวก ยาหรือเวชภัณฑ์ที่ใช้ในการฉีดในการอย่างเช่นซิลิโคนหรือว่า ฟิลเลอร์อะไรต่างๆเหล่านี้มีกระบวนการอยู่ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยหมอเถื่อนเนี่ยเขา ต้อง เรียกได้ว่า ต้องมีช่องทางแหละนะเขาคงต้องมีช่องทางนะครับ เพื่อที่ให้ได้มาสิ่งเหล่านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทาง ตำรวจแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็กำลังตรวจสอบกันอยู่ คืออยากจะเตือนประชาชนว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีความ สวยสดงดงามภายในใจอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของกิริยามารยาทท่าทางอะไรต่างๆดังนั้นในเรื่องของความสวยงามที่มันออกมาจากภายนอกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมกับสังคมไทยเท่าไหร่นัก แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ในการเข้าไปรับบริการต่างๆ เหล่านี้เนี่ย ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ก็ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนว่าเป็นคลินิกที่ได้รับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ถึงทั้งตัวของเลขที่ใบอนุญาตนะครับ แล้วก็ตรวจสอบได้ถึงผู้ให้บริการนะครับ แล้วก็ตรวจสอบได้ในถึงเรื่องของราคาที่จะให้บริการต่างๆนะครับ อันนี้ทางสบสเองก็กำลังยกร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องมาตรฐานการให้บริการการเสริมความงามในสถานพยาบาล ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของมาตรฐานอีกฉบับหนึ่ง ที่ให้สำหรับคลินิกเสริมความงามคลินิกที่มีบริการเหล่านี้เนี่ย มีมาตรฐานนอกเหนือจากมาตรฐานการขอใบอนุญาต แต่เป็นมาตรฐานการให้บริการ เป็นลักษณะการที่จะควบคุมทั้งในเรื่องของตัวบุคลากร ตัวเครื่องไม้เครื่องมือตัวในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ เหล่านี้ก็จะทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจได้มากยิ่งขึ้น โดยอาจจะเชิญทางราชวิไลวิสัญญีแพทย์ราชวิไลศัลยแพทย์มานั่งพูดคุยกัน ถึงเรื่องของขอบเขตการให้บริการทางด้านวิสัญญี ในกรณีที่ไม่มีวิสัญญีแพทย์อย่างนี้เป็นต้นครับ แนะนำเบื้องต้นเลยก็คงแนะนำว่าคนไทยเราเป็นคนที่ มีบุคลิกภาพที่ดีอยู่แล้ว มีจิตใจที่งดงามอยู่แล้วไอ้เรื่องของการเสริมความงามนี่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับ แต่ถ้า <coughs> จำเป็นต้องไปเสริมความงามจริงก็ต้อง ดูให้เหมาะสมว่าตัวเองนั้นต้องการอะไรกันแน่ในเรื่องการเสริมความงามนะครับ แล้วก็เลือกใช้สถานที่ที่ดูแล้วมีได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็สอบถามถึงขั้นตอนการให้บริการต่างๆนะครับ แล้วก็สอบถามถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ตลอดจนในเรื่องของกรณีที่เกิดปัญหาเกิดขึ้น อยากที่จะให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องกันตั้งแต่ไปรับบริการกัน แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยว่ามีอะไรที่ดูแล้วน่าที่จะไม่ชอบมาพากลหรือเป็นคลินิกที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็เข้ามาตรวจสอบข้อมูลจาก call center ของกรมสบสคือเบอร์ 02 193 7999 02 193 7999 ครับ
นั่นแหละครับคือข้อคิดเห็นของทางผู้ช่วยอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพในมุมมองต่างๆ ผมว่าเป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันมาค่อนข้างนานนะครับ แต่ก็คืออย่างที่ท่านผู้ช่วยอธิบดีว่าคนเรานิยมเรื่องของความสวยงามมาเป็นอันดับต้นๆแล้วตอนนี้นะครับ เพราะมันเป็นภาพลักษณ์พอมันมองเห็นครั้งแรกประทับใจเลย คนก็เลยสนใจที่จะ ใส่ใจเรื่องความงามความหล่อของร่างกายของตัวเองครับไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามบอกข่าวเล่าเรื่องสุขภาพในช่วงต่อไปครับ